ปู่มีถังน้ำสีน้ำเงินและถังน้ำสีแดงที่มีขนาดแตกต่างกัน ถ้าวันจันทร์ปู่นำน้ำจากถังน้ำสีน้ำเงิน 3 ถัง และนำน้ำจากถังน้ำสีแดง 2 ถังมารวมกันได้ 17 ลิตร 500 มิลลิลิตร วันอังคารปู่นำน้ำจากถังน้ำสีน้ำเงิน 4 ถัง และนำน้ำจากถังน้ำสีแดง 4 ถังมารวมกันได้ 30 ลิตรพอดี อยากทราบว่าถังน้ำสีน้ำเงินมีความจุกี่ลิตร กี่มิลลิลิตร โจทย์ข้อนี้ค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็ พอหลายคนเนี่ยนักเรียนชอบบอกว่าพอเห็นโจทย์ยาวปุ๊บผมข้ามเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโจทย์ยาวมันจะยาก จริงๆไหม หรือว่ามันจะมีวิธีการที่ทำให้เราได้เข้าใจมันได้ง่ายขึ้นอย่างไรบ้างนะครับ โอเค คราวนี้ข้อมูลเนี่ยมันแบ่งออกเป็น 2 ชุดใหญ่ๆนะครับ ก็คือปู่มีถังน้ำสีน้ำเงิน แล้วก็ถังน้ำสีแดง นะครับ แล้วก็ชุดแรกเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเอาน้ำจากถังน้ำสีน้ำเงิน 3 ถัง ก็คือเหมือนตักน้ำจากถังไอ้ที่สีน้ำเงินอ่ะ3ถัง มาเทรวมกับ น้ำที่เราตักจากถังสีแดงนะครับ ถังน้ำสีแดง 2 ถังเนี่ย เมื่อเอามารวมกัน 2 อันเนี้ยรวมกันนะครับ ได้ 17 ลิตรนะครับ 17 ลิตรเนาะ500 มิลลิลิตรนะครับ ได้ 17 ลิตร 500 มิลลิลิตรนี่ นะครับ คราวนี้พอวันอังคารปู่ ตักน้ำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่รอบเนี้ยปู่เอาจากถังน้ำสีน้ำเงินเนี่ย4ถัง แล้วก็เอาน้ำจากถังสีแดงอีก4ถังนะครับ ซึ่งสีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ยเท่ากันเลย 4 ถังเท่ากัน มาเทรวมกันปุ๊บได้ 30 ลิตรพอดีนะครับ ได้ 30 ลิตรพอดี คราวนี้โจทย์ก็เลยอยากให้เราหาดูว่าถ้าถังสีน้ำเงินเนี่ย ถังสีน้ำเงินเนี่ยสีน้ำเงินนะครับ ถังสีน้ำเงินเนี่ยความจุมันเท่าไหร่นะครับ มันคือกี่ลิตร กี่มิลลิลิตรกี่ลิตรเนาะ กี่มิลลิลิตร หายังไงดี <laughs> มิลลิลิตรนะครับ เราจะหาแค่ถังสีน้ำเงินนะครับ ว่ามันมีความจุเท่าไหร่ เราก็จะไม่สนใจถังสีแดงถูกไหม ถ้าเกิดว่านักเรียนตามคลิปที่คุณครูสอนเรื่องนี้นะครับ เวลามีข้อมูลเยอะๆแบบนี้แล้วเขาให้เราหา คือส่วนใหญ่คำตอบเนี่ยเขาเรียกว่าคำถามสิ ส่วนใหญ่คำถามเนี่ยเขาจะ มุ่งเป้าไปที่อย่างใดอย่างหนึ่งว่านักเรียนลองหาดูซิว่า อย่างกรณีข้อนี้นักเรียนลองหาซิว่าไอ้ถังสีน้ำเงินเนี่ยมีความจุกี่ลิตรกี่มิลลิลิตรถูกไหมเขามุ่งเป้าไปที่นี่ แสดงว่าเขาไม่ได้พูดถึงให้เราหาสีแดงเราก็เอ๊ะงั้นกำจัดสีแดงออก เราจะกำจัดยังไงดีมาเขียนกันว่า โครงสร้างในโจทย์ข้อนี้เราจะ สามารถเขียนยังไงได้บ้างนะครับ โอเค เริ่มต้นอย่างนี้นะ คุณครูจะเอาข้อมูลตรงนี้ของวันจันทร์นะครับ ของวันจันทร์ ก็คือ ถังสีน้ำเงิน 3 แล้วก็ถังสีแดง 2 ถังเนาะ เมื่อเทรวมกันได้ 17 ลิตร 500 มิลลิลิตรครูเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็คุณครูเขียนย่อว่าเป็นน้ำเงินแล้วกัน ถังสีน้ำเงินก็คือน้ำเงินนะครับ น้ำเงิน 3 แล้วก็แดง แดง2เมื่อเทรวมกันแล้วได้17ลิตรนะครับ17ลิตร500มิลลิลิตรนะครับโอเค คราวนี้ วันอังคารบ้างนะครับ วันอังคารเนี่ยปู่นำ น้ำจากถังสีน้ำเงิน4แล้วก็ถังสีแดงก็4เช่นกันเมื่อเทรวมกันได้30ลิตรพอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันอังคารเราจะ ข้อมูลเราจะเป็นน้ำเงิน น้ำเงิน4นะครับน้ำเงิน4แล้วก็แดง แดงก็4เช่นเดียวกันเมื่อเทรวมกันแล้วได้30ลิตรพอดี ได้30ลิตรพอดีนะครับคราวนี้ สิ่งที่เรารู้ต่อจากตรงนี้ก็คือ เราจะกำจัดสีแดงใช่ไหมเมื่อกี้เราเพิ่งพูดกันเพราะว่าเราอยากจะหาว่าถังน้ำสีน้ำเงินมีความจุกี่ลิตรกี่มิลลิลิตรเราไม่สนใจสีแดงเนาะเราจะสนใจสีน้ำเงินเพราะฉะนั้นเราจะกำจัดสีแดงทิ้งแต่คราวนี้ก็ต้องมาดูก่อนว่าเอ๊ะสีแดงมันเท่ากันหรือยังล่ะเนี่ยยังไม่เท่ากันเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาข้อมูลมาลบกันเนี่ยมันก็แดงยังไม่หมดไปอยู่ดีมันจะเหลือแดง2เนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำสีแดงให้เท่ากันก่อนนะครับทำสีแดงให้เท่ากันก่อนคุณครูเขียนมาให้นิดนึง ทำสิ่งที่นะครับสิ่ง ที่เรา จะกำจัดนะครับ ให้เท่ากัน ให้เท่ากันก่อน เพื่อที่จะทำให้เวลาเราเอาข้อมูลลบกันอะสิ่งที่เราไม่สนใจหรือสิ่งที่เราจะกำจัดมันอะมันก็จะได้หายไป นะครับโอเค เราจะทำยังไงดีเราก็ แดง อันนี้ข้อมูลที่1เดี๋ยวคุณครูเขียนชุดข้อมูลให้ก่อนอันนี้เป็นข้อมูลที่1เนาะอันนี้เป็นข้อมูลที่2ไอชุดข้อมูลที่1เนี่ยสังเกตนะครับถ้าคุณครูเอา2มาคูณทั้งระบบเลย เนาะมาคูณทั้งระบบเลยจะเกิดอะไรขึ้นแดงเนี่ยจาก2เมื่อคูณ2จะกลายเป็นแดง4เท่ากัน นะครับตรงกับที่เราบอกว่าเราจะทำสิ่งที่ เขาเรียกว่าทำสิ่งที่เราจะกำจัดให้เท่ากันถูกไหมให้เท่ากันเพราะฉะนั้นจากตอนแรกแดงมัน4ของข้อมูลที่2นะครับแล้วก็ตอนแรกข้อมูลที่1แดงมัน2เนี่ยถ้าเราเอา2มาคูณ เอา2มาคูณมันจะเท่ากับ4ซึ่งเท่ากันกับตรงนี้เลยนะครับเหมือนกับพูดง่ายๆเอาข้อมูลชุดนี้2ก้อนอะมารวมกันนะครับ มันก็จะกลายเป็นน้ำเงิน3ก็จะกลายเป็นน้ำเงิน6ถูกไหม ก็จะกลายเป็นน้ำเงิน6แล้วก็แดง2มารวมอีกแดง2ก็จะกลายเป็นแดง4แล้วก็ตรงนี้รวมกันนะครับก็เป็นกี่ลิตรเดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับโอเค มาใช้วิธีการคือเราจะเอา2มาคูณทางระบบของข้อมูลที่1เลยนะครับ คุณครูเขียนได้อย่างนี้นะ ก็คือเอา 2 มาคูณข้อมูลที่ 1 นะ ข้อมูลที่ 1 นะครับ น้ำเงิน 3 ก็จะกลายเป็นน้ำเงินอะไรครับ ก็จะกลายเป็นน้ำเงิน 6 ถูกไหม จาก 3 คูณ 2 ได้ 6 เนาะ แดง 2 ก็จะกลายเป็น แดง 4 นะครับ แดง 4 และผลรวมของ น้ำนะครับ ซึ่งจริงๆเราก็รวมตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย17 กับ 500 500 บวก 500 เป็น 1,000 1,000 แล้วก็ทดมา 1 ถูกไหมครับ ใครที่จำ เขาเรียกว่า ลิตรมิลลิลิตรนะฮะ 1,000 มิลลิลิตรเนี่ย 1,000 มิลลิลิตรนะครับ 1,000 มิลลิลิตรเนี่ยมาเท่ากับ 1 ลิตรนะครับ เท่ากับ 1 ลิตรเนาะ ใครที่จำอะไรตรงนี้ไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวเรามีโอกาสก็ทบทวนนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสพบเจอในโจทย์เนี่ยได้เยอะเลย เวลาน้ำหนักความยาวนะครับ ซึ่งคุณครูทำแยก 3 เรื่องนี้ไว้ต่างหากด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้ทำความเข้าใจกันเพิ่มเติม โอเค คราวนี้มาต่อของเรา17 ลิตร 500 มิลลิลิตรคูณ 2 ก็เหมือนเอา 17 ลิตร 500 มิลลิลิตรเนี่ยมาบวกกัน 2 ครั้งถูกไหม มาบวกกันเขาเรียกว่าบวกกันคู่หนึ่งอย่างเงี้ยครับ บวกกันคู่หนึ่งอย่างเงี้ยมันเหมือนคูณ 2 เนาะ500บวก500 ก็จะเป็น 1,000 แล้วก็ 1,000 มันทดตรงนี้มัน 1 พอดีนะครับ 17 บวก 17 ได้ 34 บวก 1 ก็เป็น 35 ลิตร ถูกไหม เป็น 35 ลิตร เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้เป็น 35 ลิตรนะครับ เนาะเดี๋ยวคุณครูแบบคูณ 2 ให้ดูด้วยไหมเดี๋ยวนะ 17 ลิตร 500 ml ก็คือมิลลิลิตรเนาะคูณ 2สมมุติเราคูณด้วย 2 นะครับ 500 คูณ 2 ได้ 1,000 ถูกไหม 1,000 ซึ่ง 1,000 ml 1,000 ml 1,000 มิลลิลิตรมันคือ 1 ลิตร เราก็ทดไว้ตรงนี้ 1 ชึบ17 คูณ 2 17 คูณ 2 ได้ 34 17 นะครับ คูณ 2 7 2 14 ใส่ 4 ทด 1 2 คูณ 1 เป็น 2 ได้ทด 1 เป็น 3 17 คูณ 2 ได้ 34 บวกทด 1 ก็เป็น 35 นะตรงนี้คือเมื่อกี้เราทดไปแล้วเพราะว่า 500 คูณด้วย 2 เนี่ยมันคือ 1,000 ถูกไหม500 คูณ 2 5 คูณ 2 ได้ 10 เติม 0 2 ตัวมันคือ 1,000 ซึ่ง 1,000 ml มันคือ 1 ลิตร เราก็เลยทดตรงนี้ว่า 1 นะครับ เพราะฉะนั้น 17 คูณ 2 ได้ 34 บวกทด 1 ก็เป็น 35 พอดี เนาะโอเคเผื่อมีนักเรียนที่ไม่ค่อยถนัดเลยคูณแบบหน่วยมันแยกกันนะครับคุณครูทำให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ น่าจะช่วยเพิ่มความเข้าใจนะโอเคเราได้ข้อมูลใหม่แล้วนะครับเราได้ข้อมูลใหม่มาแล้วก็คือเป็นข้อมูลที่3นะครับเป็นข้อมูลที่3ก็คือน้ำเงิน6กับแดง4นะครับน้ำเงิน6กับแดง4เนี่ยเราได้มาเป็น35 ลิตรนะครับตอนนี้เราเห็นไหมแดง4เท่ากันแล้วเมื่อแดง4เท่ากันแล้วเราก็นำข้อมูลที่3นะครับนำข้อมูลที่3มาลบข้อมูลที่2เพราะว่าข้อมูลที่3เนี่ยเขามีตั้ง35 ลิตรเนาะนี่มี30เองนะครับเราก็เอาข้อมูล3ลบข้อมูลที่2เมื่อลบกันจะเกิดอะไรขึ้นดูนะแดง4หายไปเพราะว่า เท่ากันนะครับ น้ำเงิน 6 กับน้ำเงิน 4 ก็6ลบ4เหลือ2เนาะเราก็จะได้น้ำเงิน2น้ำเงินนะครับ2จะเท่ากับอะไรครับ35ลบ30ก็เป็น5ลิตรนะครับ อันนี้คือน้ำเงิน2ถังได้5ลิตร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการหรืออยากรู้ในคำตอบข้อนี้ในโจทย์ข้อนี้นะครับคำตอบเราจะได้ว่าไอ้น้ำเงินมีความจุถังน้ำเงินเนี่ยมีความจุกี่ลิตรกี่มิลลิลิตร2ถังมัน5ลิตรครึ่งหนึ่งของ5ลิตร ก็คือเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้น น้ำเงิน นะครับ1ถังเนี่ย ก็จะเท่ากับครึ่งหนึ่งของ5ได้ไหมเอ่ยครึ่งหนึ่งของ5ต้องหาร2ให้ดูไหมครึ่งหนึ่งของ5ก็คือ2ลิตร500มิลลิลิตรเนาะคุณครูเขียนย่อเป็น M เป็นมลนะครับ2ลิตร500มิลลิลิตรนะครับ ทันไหมเอ่ย2ลิตร500มิลลิลิตรข้อนี้เขาให้เราตอบแยกเนาะถ้า บางคนบอกผมตอบ 2.5 ลิตรได้ไหมครับจริงๆก็ถูกนะครับ 2.5 ลิตรแต่ข้อนี้เขาบอกว่าเผื่อถ้าเกิดเป็น choice ขึ้นมาเดี๋ยวเราจะเนี่ยกี่ลิตรกี่มิลลิลิตรเนาะเพราะฉะนั้นก็คือ2ลิตรนะครับ2ลิตรแล้วก็500มิลลิลิตรนะครับ2ลิตรกับ500มิลลิลิตร โอเคนะครับได้ไหมได้นะครับ น่าจะได้นะ5หาร2เดี๋ยวทำให้ดูด้วย5หาร2 2คูณ2ได้4อย่างเงี้ยครับ5ลบ4เหลือ1ใส่จุดเติม0 2คูณ5เป็น10ลบกันเหลือ0เนี่ยครับ 2.5 ซึ่ง 2.5 มันก็คือไอ้จุด5เนี่ยมันคือ500มิลลิลิตรนั่นเองนะครับ เนาะโอเคนะครับก็หวังว่านักเรียนจะเพิ่มความเข้าใจนะครับในโจทย์หรือคำถามลักษณะที่มันยาวๆข้อมูลเยอะๆแล้วเราจัดระเบียบข้อมูลได้นะครับก็สังเกตจุดสังเกตก็คือดูว่าข้อมูลมีความเกี่ยวพันกันอย่างไรบ้างนะครับเราเอาข้อมูลนั้นมาจัด เป็นเหมือนแบบเรียงลำดับชุดๆอย่างเงี้ยครับว่าเอ๊ะข้อมูลชุดแรกเนี่ยมันมีถังน้ำเงินถังแดงผลรวมมันเป็นแบบนี้แล้วมีข้อมูลชุดที่2ให้มาด้วยซึ่งมีความแตกต่างกันในเรื่องของจำนวนตัวเลขนะครับ แล้วเราก็ดูว่าไอ้2ข้อมูลนี้มันมีอะไรที่ไม่จำเป็นที่จะต้องหานะครับอะไรที่เขาสนใจอยากให้เราหาเราก็ลองกำจัดสิ่งที่ เราจะไม่จำเป็นต้องใช้ครับทำสิ่งที่เราจะกำจัดให้เท่ากันก็ทำให้มันเท่ากันก่อน เมื่อมันเท่ากันแล้วเรากำจัดมันออกไปมันก็จะเหลือแค่สิ่งที่เราสนใจเท่านั้นนะครับแล้วมันก็ทำให้เราคำนวณหรือว่าได้คำตอบได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เนาะก็หวังว่าแนวทางการหาคำตอบจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วช่วยให้ต่อเหมือนเป็นอีกจุดหนึ่งเป็นจิ๊กซอว์อีกชิ้นหนึ่งช่วยให้เพิ่มความเข้าใจให้นักเรียน เข้าใจเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ได้ดีมากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเราพบกันคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ